สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมผ่านทาง Facebook Live นะครับ และคุณผู้ชมที่ดูผ่านกล้องนี้ก็คือ YouTube นะครับ วันนี้นะครับราคาทองคำร่วงลงนะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวนะครับ ซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ยได้นำเสนอไปในรายงานนะครับ ยิ่งรบทองยิ่งร่วงนะครับ หลังจากที่วันหยุด สาม วันที่ผ่านมานะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ ประเทศเผด็จการอย่างประเทศไทยนะครับ ได้รับเกียรติอันสูงส่งนะครับ จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับยกหูโทรหานะครับนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับเรียบเรียบเคียงเคียงบทสรุปจะเป็นยังไงเชิญติดตามต่อได้นะครับในรายงานพิเศษแล้วก็ในเนื้อหาของรายการในวันนี้นะครับเปิดกันด้วยราคาทองคำนะครับวันนี้นะครับสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับหลังจากช่วงดึกช่วงค่ำนะครับที่ผ่านมานะครับราคาทองคำปรับตัวลดลงนะครับราคาทองโลกได้ปรับตัวลดลงนะครับส่งผลสมาคมเปิดวันนี้นะครับทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขายออกที่ สองหมื่นหกร้อย บาทนะครับและรับซื้อคืนที่ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผลปรากฏว่าลดลงจากวันศุกร์หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับทางด้านทองคำรูปพรรณก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับขายออกที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทและรับซื้อคืนที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ ด้านทองคำของออสซิลิสนะครับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขายออกที่ สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และรับซื้อคืนที่ สองหมื่นห้าร้อยสามสิบห้า บาทส่วนต่างยังคงเป็น สี่สิบ บาทเช่นเดิมนะครับด้านทองคำออสซิลิส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทองสวิตนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขายออกที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาทและรับซื้อคืนที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปัจจัยที่สำคัญอย่างที่ได้เรียนไปช่วงต้นรายงานพิเศษนะครับรายงานพิเศษดังกล่าวเนี่ยเราส่งให้นะครับท่านที่ add ไลน์เป็น friend กันนะครับของ Official ไอ ดี Ausiris นะครับ แอดมี A นะครับตัวกลมๆนำหน้า Ausiris Gold นะครับหรือใน Facebook นะครับ Ausiris Gold Investment นะครับสามารถหากันได้นะครับรายงานดังกล่าวนะครับเราได้นำเสนอไปในช่วงเช้าแต่จะสรุปให้ฟังนะครับในไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง โดยนะครับสามสิบเมษายนที่ผ่านมานะครับนักข่าวนะครับนักข่าวสายทำเนียบขาวนะครับได้ออกรายงานนะครับเอกสารของเพนตากอนนะครับว่าประธานโทษครับเอกสารของทำเนียบขาวว่า โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับต่อสายคุยนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับพร้อมกันกับนะครับนายประธานาธิบดีฟิลิปปินส์และนายกสิงคโปร์นะครับเพื่อสนับสนุนความสันติภาพและความมั่นคงในย่านเอเชียแปซิฟิกนะครับพร้อมกันนั้นนะครับได้เชิญนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเยือนทำเนียบขาวอย่างเป็นทางการนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะตี ตีความได้วงกว้างนะครับเพราะนะครับหลังจากประกาศฉบับนี้ออกมานะครับด้านกลุ่มเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชนนะครับมีปฏิกิริยาทันทีเนื่องจากประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นะครับฆ่าตัดตอนนะครับกลุ่มค้ายาเสพติดร่วมพันกว่าคนก็คือไม่ไม่ชอบใจที่ ประธานาธิบดีสหรัฐเชิญนะครับคนที่ริดรอนสิทธิมนุษยชนอย่างประธานาธิบดีสหฟิลิปปินส์นะครับที่ฆ่าคนไปพันกว่าคนไปเยือนทำเนียบขาวแล้วก็มีประปรายเช่นเดียวกันนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับ บารักโอบามาประธานาธิบดีคนก่อนนะครับแทบจะไม่สนใจใยดีประเทศที่เป็นเผด็จการอย่างประเทศไทยไม่คุยด้วยไม่ค้าขายด้วยไม่สนับสนุนทางการทหารด้วยแต่มาถึงทรัมป์กลับลำหลังจากที่กองเรือบรรทุกเครื่องบินครับไปร่วมซ้อมรบกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยผลปรากฏว่าไม่ได้กดดันเกาหลีเหนือแต่อย่างใดนะครับและนะครับนอกจากนั้นเนี่ย ท่าทีของอาเซียนเองก็ยังนิ่งๆอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเกาหลีเหนือหรือนะครับมาสหรัฐก็คือยังสงวนท่าทีอยู่จำเป็นที่จะต้องดำเนินนโยบายทางการทูตนะครับก็เลยต้องต่อสายตรงกันมาคุยกับนายกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับหรือแทบจะเป็นลบกับประเทศไทย ด้านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็เป็นงานพอสมควรก็ตอบรับคำเชิญนั่นแหละครับแต่นะครับถ้อยคำที่ออกไปก็คือยืนยันไทยพร้อมร่วมมือสหรัฐทุกมิติโดยเฉพาะด้านการค้าเศรษฐกิจและความมั่นคงนะครับ ได้บอกครับจะไปร่วมรบด้วยนะครับคือเกาหลีเหนือก็อยู่นู่นเราก็อยู่นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ มากกว่าคือจริงๆสหรัฐกันท่าจีนซะมากกว่าเพราะจีน นะครับครองนะครับน่านน้ำในแถบทะเลเอเชียแปซิฟิกแถวๆนี้พูดง่ายๆครับถ้าจีนจะส่งกองเรือไปนะครับแถวแถวอินเดียหรือยุโรปมันจำเป็นจะต้องผ่านช่องแคบมะละกานะครับแน่นอนตรงนั้นอินโดกับฟิลิปปินส์และมาเลครองอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยไม่ได้มีศักยภาพหลังจากที่สั่งซื้อเรือดำน้ำไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเรือดำน้ำอาจจะต้องไปค้นดูข้อมูลว่าความได้เปรียบเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์กับการมีอาวุธไว้ป้องกันประเทศมันจะเป็นอย่างไรต่อเทียบง่ายๆครับซีเรียโดนบอมนะครับอิรักโดนบอมเพราะไม่มีแม้แต่อาวุธป้องกันนะครับเกาหลีเหนือทุกวันนี้ที่ยังไม่โดนบอมเพราะสหรัฐไม่แน่ใจจริงๆว่ามีนิวเคลียร์กี่ลูกคือไปบอมเขารับรองเกาหลีเหนือยิงถึงบ้านสหรัฐแน่นอนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องกลับความคิดกันนิดนึงหรือหาข้อมูลเชิงลึกกันนิดนึงคล้ายๆทำนองว่าโจรอาจจะยังไม่เข้าบ้านถ้าเรามีอาวุธไว้ป้องกันตัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อเหตุพิจารณาดังกล่าวแล้วแทนที่จะเป็นปัจจัยต่อราคาทองคำกลับไม่ครับเพราะจริงๆแล้วคือไม่ได้ยิงกันแหละครับไปร่วมซ้อมรบและแอบไปติดขีปนาวุธต่อต้านให้กับเกาหลีใต้นะครับแถมเรียกเก็บสหรัฐเรียกเก็บค่านะครับขีปนาวุธต่อต้านนะครับหรือมิสไซล์ต่อต้านนะครับนิวเคลียร์เนี่ยอีกร่วม หนึ่งพัน ล้านบาท ไกลๆว่าจะเป็นการยัดเยียดขายอาวุธให้เกาหลีใต้เสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นฉากหน้าคือความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีแต่ฉากหลังนะครับแต่ไกลๆว่าจะเป็นโรดแมปโชว์และยัดเยียดขายอาวุธให้เกาหลีเหนือหรือญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำนะครับไม่แน่ใจว่าจะมาติดเกาขีเป็นอาวุธต่อต้านในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าไม่ทราบว่าจะมีงบประมาณตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามดูต่อนะครับหลังจากประเด็นดังกล่าว เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับยังคงนิ่งๆอยู่มันส่งผลให้เกิดแรงเทขายขึ้นรวมทั้งนะครับยังมี ยังมีปัจจัยข่าวของสภานิติบัญญัติสหรัฐที่ผ่านร่างงบประมาณนะครับ ช่วยให้นะครับรัฐบาลของบารักประธานโทษครับรัฐบาลของทรัมป์นะครับสามารถบริหารงานได้จนถึงสามสิบกันยาประเด็นนี้เคยเกิดแล้วนะครับในบารักโอบามาก็คือไม่เกิดชัตดาวน์ขึ้นยังมีเงินจ่ายค่าราชการของสหรัฐต่อเพิ่งผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันนะครับที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นแทบไม่มีเลยเกิดแรงเทขายมากขึ้นนะครับผลกระทบดังกล่าวส่งผลให้ราคาทองคำร่วงลงแท่งโตๆอีกแท่งหนึ่งของเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับตลอดถึงช่วงค่ำของวันจันทร์นะครับเพราะว่าวันนี้วันอังคารจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยโดยภาพรวมกว้างๆอ่อนตัวลงแต่ยังอยู่ในกรอบและมีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงอีกเพราะฉะนั้น ตอนนี้ในกรอบการเคลื่อนไหวเมื่อปรับตัวเข้ามาดูเมื่อเคลื่อนไหวไปดูนะครับในรายนะครับในกราฟรายนาทีจะเห็นได้ว่าราคาทองคำปรับตัวมายืนเคลื่อนไหวในกรอบเดิมโดยมีแนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แนวต้านที่สำคัญ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับช่วงนี้นาทีนี้ปัจจัยนะครับเกี่ยวกับสงครามหรือปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยไม่เหมือนเดิมเสมอไปนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้สักห้าปีสิบปีก่อนหน้ายิงกันเมื่อไหร่ทองขึ้นช่วงนี้ไม่ใช่ถามว่าทำไม คือยิงกันมีปัจจัยทางด้านการเมืองการทองขึ้นครับแต่จะมีแรงเทขายทำกำไรเพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่านักเก็งกำไรอยู่ในตลาดทองคำเยอะพอสมควรเขารอปัจจัยมากระทบแรงๆนะครับเมื่อราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับค่อยขายนะครับพอขายปุ๊บราคาอ่อนตัวลงก็กลับมาเล่นกรอบเดิมและรอปัจจัยใหม่เข้ามากระทบค่อยซื้อและปรับตัวขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นได้ว่ากลับมาที่กรอบใหญ่ๆก่อนนะครับอ่อนตัวลงได้อีก ติดทองอยู่ถือเงินสดถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่ต้องรีบทำอะไรอยู่นิ่งๆก่อนนะครับชะลอการลงทุนออกไปในพอร์ตที่เก็งกำไรอ่อนตัวแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือ สี่สิบห้า อันนี้เข้าซื้อได้เหมือนเดิมนะครับเล่นในกรอบแคบประมาณ ยี่สิบ เหรียญจนกว่าจะมีทิศทางชัดเจนคือทะลุขึ้นไปในกรอบบนหรือหลุดกรอบล่างค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเก็งกำไรในวันหรือพอร์ตร้านทองนะครับที่ซื้อมาขายไปนะครับอ่อนตัวลงนะครับกลยุทธ์นะครับอ่อนตัวลง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพั พันสองร้อยสิบห้า เข้าซื้อได้และแนวต้านที่สำคัญแถวแถว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ประธานโทษครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ค่อยขายทำกำไรแค่นั้นนะครับช่วงนี้ยังต้องรอปัจจัยเพิ่มเติมอย่างเช่นวันศุกร์นี้นะครับตัวเลขนะครับจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือตัวเลขนอนฟาร์มว่าจะมีทิศทางไปอย่างไรนะครับคือมันส่งผลต่อเนื่องต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับหลังจากที่ประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักน้อยลงหรือ หรือใช้เป็นปัจจัยในการเก็งกำไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับยังคงนะครับรูปแบบเดิมก็คือพยายามติดตามราคาและข่าวสารกันนิดหนึ่งช่วงนี้ข่าวสงครามออกมามากข่าวความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีออกมามากแต่มันอาจจะเป็นข่าวลวงเพราะใครบางคนเก็บทองไว้ก่อนแล้วรอขายให้นะครับอ่อนตัวลงมาค่อยซื้อจะเหมาะกว่านะครับท่านที่ติดทองอยู่ยังไม่ต้องรีบเฉลี่ยนะครับรอดูว่ายืน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้แล้วค่อยเฉลี่ยนะครับถ้ายืนไม่ได้ค่อยมาซื้อแถวแถว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ลึกๆให้ราคามันถูกลงกว่านี้จะเหมาะสมกว่า พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ